สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงนะคะพลังงานนะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะว่าช่วงนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะคุณ เป็นคลิปวิดีโอ Random นะคะคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะ เรื่องการงานของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะคุณเหมือนกับว่ากำลังมองหาหนทางใหม่ๆอยู่นะคะมองหา จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะคะ การงานของคุณนะคะเดี๋ยวจะต้องได้เตรียมแพ็คกระเป๋านะคะเพื่อที่จะเดินทางนะคะ ไปทำงานนะคะ ภายใน5เดือนข้างหน้านะคะ บางคนอาจจะได้งานใหม่ด้วยนะคะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยววี่จะบอกว่าจะมีเพื่อนๆนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะคอยให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดเลยนะคะในการทำงานในครั้งนี้นะคะบางคนนะคะอาจจะได้โยกย้ายที่ทำงานนะคะได้เดินทางไกลนะคะไปทำงานในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะขอให้คุณนะคะ ตั้งใจแน่วแน่นะคะกับ สิ่งที่คุณคิดแล้วก็ฝันเนาะจะมีคนนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะกำลังมองว่าตอนนี้นะคะคุณมีสปิริตที่แรงกล้านะคะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะพร้อมที่จะสู้นะคะ เกี่ยวกับการงานในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะบางคนนะคะเขาบอกว่ายังลังเลอยู่นะคะที่จะ ก้าวไปข้างหน้าดีจะย้ายงานใหม่ดีหรือว่าจะอยู่ ทำงานที่เดิมดีนะคะบางคนอาจจะทำงาน มากกว่า2งานนะคะ ตอนนี้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ คุณเนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ไอวี่จะอ่านไพ่ให้ฟังสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าการงานของคุณนะคะ คุณแรนดอมมาเจอคลิปนี้นะคะไอวี่ก็ เป็นคลิปวิดีโอนะคะของ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะเกี่ยวกับการงานเนาะคุณน่ะ จะ กำลังมองหาไม่ได้จะดิตอนนี้คุณกำลังมองหางาน หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่นะคะเป็น โปรเจกต์ที่ดีนะคะในใจคุณชอบนะคะแล้วตัวนี้คุณก็จะได้โปรเจกต์ตัวนี้อาจจะต้องเดินทางนะคะ ภายใน5เดือนนี้นะคะคุณจะต้องได้เดินทางนะคะไปทำงานหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าได้โยกย้ายเรื่องการงานนะคะ จะมีครอบครัวของคุณมีเพื่อนนะคะเป็น guideline นะคะใน เป็นผู้สนับสนุนนะคะ ในเรื่องการงานในครั้งนี้นะคะขอให้คุณนะคะ ตั้งใจแน่วแน่นะคะที่จะไปแล้วก็เผชิญโลกกว้างนะคะตอนนี้นะคะการงานของคุณเนี่ยมีไพ่เป็นการเดินทางออกมานะคะคุณจะต้องได้เดินทางไปทำงานแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นการเดินทางแบบว่าการเดินทางแบบไม่มีอุปสรรคเลยนะคะคุณเห็นไหมแบบคุณเดินทางแบบราบรื่นนะคะ ทำงานนะคะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะคะงานของคุณนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็ บางคนนะคะก็อยากจะให้ดูนะคะ ดูจิตใจตัวเองนะคะ healing ตัวเองนะคะว่า คุณเนี่ย เหมาะสมกับงานนี้หรือเปล่านะคะบางคนน่ะชอบแล้วก็มีใจรักที่จะทำนะคะทุกอย่างนะคะถ้าเกิดการงานนะคะถ้าเกิดเราเนี่ยมีใจรักที่จะทำนะคะมันก็จะประสบผลสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานเนาะทำไปอย่างมีความสุขนะคะจะได้สิ่งที่ดีเข้ามานะคะเดี๋ยวไอวี่นะคะจะให้ ไพ่ ช่วยตอบคุณนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ทำงานนะคะงานโปรเจกต์นี้นะคะจะดีไหมนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะอุ้ยคุณได้Nine of Pentacles ค่ะคุณได้9เหรียญเลยนะคะงานของคุณนะคะที่คุณจะทำในอนาคตนะคะที่วาดฝันไว้นะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ บางครั้งนะคะคุณก็ ยังคิดว่านิ่งๆอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะงานใหม่ของคุณหรือว่างานที่จะเข้ามาเนี่ยจะประสบความสำเร็จแต่คุณเนี่ยยังมองหาอยู่นะคะยังมองว่า ถ้าออกไปเนี่ยแล้วครอบครัวของเรานะคะจะเป็นยังไงนะคะถ้าไปทำงานนะคะบางคนก็มีครอบครัวไพ่ครอบครัวขึ้นนะคะเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงครอบครัวด้วยนะคะถ้าออกไปทำงานนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ครอบครัวคุณนะคะจะคอยสนับสนุนคุณเลยนะคะด้านงานด้านการงานการเงินนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จค่ะ ช่วงนี้นะคะให้คุณดูแล จิตใจตัวเองให้ดีแล้วก็ให้เข้มแข็งนะคะการงานของคุณนะคะออกมาดีค่ะไอวี่นะคะก็ ขอเป็นกำลังใจช่วยนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานดีนะคะงานใหม่ก็ดีนะคะหรือว่างานที่ทำปัจจุบันก็ดีนะคะ ตอนนี้นะคะก็ จะบอกว่า คุณนะคะจะต้องตั้งใจนะคะแล้วก็ คิดสิ่งดีๆนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะเกี่ยวกับการงานนะคะช่วงนี้นะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไอวี่ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจไอวี่นะคะและอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดติดตามให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ